九界生混沌，体修筑肉身，不灭的神魂，续约了心肠。谁铁起听着破天烟雨，百年风波。我不再沉睡，战魂雨永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生，无天劫破除，主宰这命数，让出天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。我不再沉睡，战魂雨永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生，无天劫破除，主宰这命数，让出天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。
เสินอู่เทียนจุน เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ไง
คิดไม่ถึงว่ากายหยาบข้าแสดงได้เพียงครึ่งหมัดเท่านั้น แต่ว่าแค่ครึ่งหมัดก็เพียงพอแล้ว
นี่วิชาอะไร
ลำพังแค่เจ้าน่ะไม่คู่ควรที่จะรู้
เฮ้ยเจ้าเด็กบ้าอย่าเหิมเกริมให้มากนัก
กายหยาบของเด็กนี้ประหลาดเกินไป พลังยุทธของเราถูกผนึก เกรงว่าจะสู้เขาไม่ได้
เฮ้ยเจ้าหนุ่มในแดนเจินอูพวกเราแสดงพลังที่แท้จริงไม่ได้ ครั้งนี้ยังถือว่าเจ้าโชคดีแต่ว่าผู้ที่เจ้าล่วงเกินในวันนี้คือตระกูลเจียงเจ้าจะต้องตายเฮ้ย
ชิ ใจแค่สกุลเจียงเป็นแค่เพียงมดปลวก เจียงเหมิง วางใจเถอะขอเพียงมีข้าอยู่ จะไม่ให้เจ้าถูกใครพาไป
เฮ้ยข้าโมโหจะตายแล้ว น่าโมโหข้าไม่เคยถูกเหยียดหยามเกียรติเช่นนี้มาก่อน
เจ้าเด็กนั่นแปลกเกินไป ความล้มเหลวครั้งนี้ลองคิดดูจะอธิบายกับท่านอาจารย์ยังไง
ไม่ภารกิจจะล้มเหลวไม่ได้ ส่งคำสั่งไป สืบดูว่าใครมีอิทธิพลสูงสุดในแดนจนอูและบอกพวกเขาว่าให้กำจัดสำนักเมคาเขียวแล้วจับเป็นเจียงเหมิงสำนักเมคาเขียว
หลังจากที่สองคนนั้นกลับไป ต้องไม่ยอมเลิกราแน่ ตั้งแต่ที่ข้าฟื้นขึ้นมา ก็ถูกลิขิตให้หลอมรวมกับร่างนี้ ดังนั้น ขอแค่ข้าเซียวเฉินมีชีวิตข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเจ้า ไม่ว่าจะเป็นใคร ต่อให้ปรมาจารย์ของเทวโลกมาพร้อมกัน ก็ไม่ยอมเด็ดขาด ในนวโลกาแดนเจินอู่นั้นอ่อนแอที่สุด คิดจะมาที่นี่ต้องผนึกพลังยุทธ มิเช่นนั้นจะทำกฎแห่งฟ้าดินพิโรธ พวกเขาคงจะไม่มาอีกในเร็วๆนี้แต่ว่า คนชั่วช้าประสงค์ร้ายอื่นๆก็ไม่แน่หรอก ต้องมีอิทธิพลของตัวเองถึงจะได้
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
สองคนนั้น มีความเป็นมายังไง
เจ้าสำนักต้วนพวกเราขอตัวก่อน โอ้ย
เอ้ย เจียงเหมิงเป็นใครกันแน่นะ
ภายในตำหนักปรมาจารย์เหนือนวโลกา
เหตุใดถึงรู้สึกไม่ดี
หวินเฟยเป็นอะไรไปเหรอ
ไม่เป็นไร ถึงแม้เซียวเฉินตายไปแล้วแต่ข้ากลับไม่ค่อยสบายใจ
เขาก็ตายไปแล้ว เจ้าจะกลัวอะไร ต่อไปพวกเราต้องรีบทำเวลา ทะลุผ่านระดับที่สูงกว่านี้
ถูกแล้ว ได้รับความช่วยเหลือจากพวกท่านข้าต้องผ่านเคราะห์อสนีบาตและบรรลุไปถึงระดับเซียน
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
เคล็ดวิชาสนิทกายโบราณขั้นสองเทียบเท่าระดับอภิญญาขั้นสูงสุด เพิ่งผ่านขั้นพื้นฐานไม่มั่นคง ฝืนใช้หมัดสวรรค์วิเวกครึ่งหมัดสร้างภาระให้ร่างกายอย่างมาก ดังนั้น นอกจากหมัดสวรรค์วิเวกยังต้องฝึกวิชาปกป้องชีวิตอื่นๆ เจ้านี่แหละ ระดับพระสุธาขั้นเก้านภาคำราม เคยมีผู้แข็งแกร่ง ในอวกาศอันเวิ้งว้างคำรามเพียงครั้งเดียว เอกภพในอวกาศพังลงในพริบตา และพาคำรามนี้เป็นท่าไม่ตายของปรมาจารย์ขวางโห ถึงเป็นระดับพระสุธาแต่กลับครอบคลุมการโจมตีทางจิตทำให้ญาณของผู้ฝึกยุทธเสียหายได้มหาศาล ก่อนหน้านี้ที่เขางัดข้อเสียคัมภีร์วรยุทธ์ให้กับข้าตอนแรกข้ารังเกียจวิชานี้ไม่ได้เรื่อง บัดนี้กลับกลายเป็นวิชาที่แข็งแกร่งที่สุด นึกไม่ถึง ข้าจะสำเร็จวิชานภาคำรามในชั่วครู่ ประการแรกเพราะข้าเกิดเป็นมนุษย์ถึงสองหนจิตใจแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาถึงหลายสิบเท่าอยู่แล้วประการที่สองอัตยานของข้า <laughs> อัตยานที่แท้นี่คือความแข็งแกร่งของอัตยาน ดูเพียงแค่แวบเดียว ก็บรรลุวรยุทธ์ได้ทุกอย่าง ต่อจากนี้ ก็ทำให้แดนเจินอูสนุกยิ่งขึ้นเถอะ
จวนต้วนซือเหลียง
เจ้าเข้ามาได้ยังไง เจ้าเป็นใครกันแน่
ปรมาจารย์สายกายเซียวเฉิน
ปรมาจารย์ หรือว่าเจ้าก็คือ
<laughs>
ข้าเคยได้ยินผู้อาวุโสพูดถึงแดนสูงสุดแห่งเทวโลก มีอยู่สำนักหนึ่งเหมือนเรียกว่าอะไรนะพุทธะ หลังจากพวกเขามรณภาพสามารถเกิดใหม่ในชาติที่สองแล้วบำเพ็ญใหม่ หรือว่าเซียวเฉินเจ้าไม่ใช่ผู้อาวุโส
ผู้ที่เริ่มชีวิตครั้งที่สองได้ ไม่ได้มีแค่พุทธะเท่านั้น หากพูดเช่นนี้ ข้ากับพุทธะนี่ ก็คล้ายกันอยู่ เพียงแต่ไม่รู้ในแดนเจินอูนี่ จะเจอกับผู้แข็งแกร่งได้สักคนไหม ต้วนซือเหลียง
ผู้อาวุโสสั่งมาได้เลย
เจ้าจะยอม ซิโลราบหรือไม่
ฮะ ตัวข้ายินดีปฏิบัติ ติดตามผู้อาวุโส
当重生再临，人石破天惊，热血撞破坚冰，一体决心，逆境险境，捍卫挚爱之名，八面伏击，不破我罢手独行，困兽的斗跳，我棘手，嘿嘿，别走，来来，看拳交红碎天地腐朽，不败，一路带火花雷鸣走。我不再沉睡，战魂月永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生，无天劫破除，主宰着命数，让诸天，让花去，让万物还我盛世的孤独。